สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันที่ 29 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 ครับ มาเบิ่งลักษณะอากาศกันก่อนนะครับ ประเทศไทยตอนบนยังคงมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยภาคเหนือและก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก ขณะที่ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวนะครับ ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และก็ฝนที่ตกสะสมนะครับ ซึ่งสิเฮ็ดให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและก็น้ำป่าไหลหลากได้ รวมถึงดินโคลนถล่มนะครับ โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขานะครับใกล้ทางน้ำไหล และก็พื้นที่ลุ่ม สำหรับเกษตรกรเองนะครับก็ควรเตรียมการป้องกัน โดยการปรับปรุงระบบทางระบายน้ำในแปลงปลูกผักนะครับ หรือลดผลกระทบและความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตรและสัตว์เลี้ยงเอาไว้นำ เนื่องจากนะครับร่องมรสุมพัดผ่านภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลาง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้ และก็อ่าวไทยในช่วงนี้นะครับ ภาพถ่ายดาวเทียมก็สิเห็นได้ว่ามื้อนี้ท้องฟ้าก็ปกคลุมด้วยเมฆเป็นส่วนหลายนะครับผม เรดาร์ตรวจอากาศจังหวัดขอนแก่นนะครับ พบกลุ่มฝนตกกระจายบ่ว่าสิเป็นจังหวัดชัยภูมิ เลย หนองบัวลำภู สกลนคร และก็นครพนมนะครับ ของเรดาร์ตรวจอากาศสกลนครนะครับก็พบกลุ่มฝนตกกระจายบริเวณจังหวัดสกลนคร และก็บริเวณพื้นที่ใกล้เคียงหรือเพื่อนบ้านของเรานะครับ ครับมื้อนี้ก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่ และก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดในช่วงกลางวันอยู่ที่ 30-32 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดนะครับอยู่ที่ 22-25 องศาเซลเซียสก็ฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักรวมทั้งดูแลสุขภาพในช่วงนี้เอาไว้นำนะครับ ครับสำหรับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนกับผมก็มีเพียงแค่นี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน